ฮัลโหลน็อต เมียแกไปขอเงินจากทางบ้านเขาได้หรือยังนะฮะ เมื่อกี้พยาบาลเขามาทวงแล้วนะ เขาบอกว่าแม่แกน่ะอาการหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ มันรอไม่ไหวแล้วนะน็อต
ตองเขากลับไปนานแล้วครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีข่าวเลย สงสัยคงไม่ได้แล้วล่ะครับ ตอนนี้แม่ก็กำลังรอเงินผ่าตัดอยู่ด้วย ถ้าไม่มีทางออกอื่นเนี่ย คงต้องให้น้องขายบ้านแล้วล่ะครับ
อะไรน็อต แกพูดอะไร จะไปขายบ้านน้องชายแกได้ยังไง แกก็รู้ไม่ใช่เหรอว่าบ้านหลังนั้นอะซื้อมาเพื่อให้น้องชายแกใช้เป็นเรือนหอแต่งงาน จะมาขายมั่วๆได้ยังไงเนี่ย
งั้นน้ามีทางออกอื่นไหมล่ะครับ
มีสิ น้าเตรียมทางหนีทีไล่ไว้ดีกว่านี้แล้วล่ะ
งั้นน้าก็อย่ามัวแต่พูดอ้อมๆเลยครับ พูดออกมาเถอะครับ
มันจะยากอะไรน็อต แกก็ไปขอเงินจากพ่อตาแม่ยายแกสิ แกอย่าลืมนะ ว่าแกเป็นลูกเขยเขาอะแล้วอย่างเขาก็มีลูกสาวคนเดียว เขาไม่กล้าปฏิเสธแกหรอกน็อต แล้วพอได้เงินมาละ แกอยากจะคืนหรือไม่คืน ทีเนี้ยมันก็เรื่องของแกละ
นานาพูดอะไรออกมา ผมไม่มีหน้าไปขอเพิ่มหรอกนะครับ ตอนแต่งงานน่ะครอบครัวของเราอะให้สินสอดตองแค่สามหมื่นหกขนาดทองยังซื้อให้ไม่ครบเลย ทางครอบครัวของตองอะพ่อแม่ตองก็ซื้อรถให้ ผมไม่กล้าไปขอเขาหรอกนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งอะวันสำคัญต่างๆอะผมก็ไม่เคยไปหาพวกเขาเลย แล้วแบบนี้เขาจะยอมให้ผมยืมเงินหรอ
เขาก็คงจะดูถูกเรานั่นน่ะนะ ที่บ้านเราจน เขาก็เลยรังเกียจเราไม่อยากช่วยเหลือเราไง นี่แหละนะ คนเราเขาบอกว่าจะเห็นท่าแท้กันก็ตอนที่ลำบากนั่นแหละ แล้วทีเนี้ย แกรู้หรือยังว่าพวกเขาเป็นยังไงอะ
น้าน้าอย่าพูดแบบนั้นเลยครับ
นี่น็อต เอาจริงๆแล้วมันไม่ใช่ความผิดของแกหรอกนะ มันเป็นความผิดของเมียแก ถ้าเกิดว่าเมียแกมันรักแกจริงอะเขาคงจะไม่นิ่งเฉยดูดายแบบนี้หรอก แต่ถ้าเกิดว่าเขาเลือกนิ่งเฉยแบบเนี้ยถ้างั้นอะเราก็ไม่ต้องสนใจเขาเหมือนกัน น็อตเชื่อนะเถอะ แกไปขายบ้านหลังนั้นเถอะ ถึงแม้ว่าบ้านหลังนั้นอ่ะมันจะเป็นสินสมรสของพ่อแม่ยายตอง แต่แกอย่าลืมนะน็อตว่าบ้านหลังนั้นอ่ะแกก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของเหมือนกัน แกขายไปเลย แล้วก็เอาเงินมาแบ่งกันคนละครึ่ง แค่นี้ก็จบแล้วปะ
ผมทำแบบนั้นไม่ได้หรอกนะครับ บ้านนั้นน่ะพ่อแม่ตองเขาออกเงินให้เต็มจำนวน ครอบครัวเราไม่ได้ช่วยออกเลยสักบาท ถ้าเกิดขายไปจริงๆเนี่ย แล้วผมจะไปอยู่ไหนครับ จะให้ผมไปนอนข้างถนนเหรอ
น็อตฉันถามจริง นี่แกแกล้งโง่ หรือว่าแกโง่จริงฮะ แกอย่าลืมนะว่ายายตองเป็นลูกสาวคนเดียว แกคิดว่าเขาจะยอมปล่อยให้ลูกสาวเขาไปนอนข้างถนนหรือไง น็อต น้าจะบอกแผนให้นะแกก็ไปกดดันแล้วก็โยนความผิดให้เขาเลยไงแล้วถ้าเกิดว่าเขาทนไม่ไหวยังไงอ่ะเขาก็ต้องขายบ้านหลังนั้นให้แกอยู่ดีเชื่อนะเถอะนะ
ฟังดูก็มีเหตุผลนะครับ แต่ผมกลัวว่า ถ้าขายไปอ่ะ บ้านนั้นนะมันเป็นเขตติดโรงเรียนดีๆเลยนะครับถ้าไม่มีบ้านอ่ะผมกลัวว่าลูกผมจะไม่ได้เข้าเรียนอ่ะ
แกจะคิดมากทำไมถ้าเกิดว่าเยตองมันรักลูกจริงๆอ่ะยังไงอ่ะมันก็ต้องหาทางออกอยู่แล้วล่ะต่อให้ต้องย้ายไปเรียนต่างจังหวัดแล้วมันยังไงไม่เห็นเป็นไรแกนี่คิดมากเกินไปแล้วนะนะว่าเนี่ย
นะครับ บ้านแถวบ้านตองอ่ะโรงเรียนมันไม่ค่อยดีครับผมเป็นห่วงอนาคตของลูกผม
แกนี่มันคิดวิตกไปเองเลยนะคนมันเก่งอ่ะอยู่ไหนมันก็รุ่งทั้งนั้นแหละวิธีเนี้ยมันจะทำให้ตองน่ะยอมเอาเงินออกมาช่วยแกนะน็อต แล้วอย่างน่ะตอนนี้แม่แกป่วยหนักนะแกจะยอมทนเห็นแม่แกน่ะทุกข์ทรมานได้เหรอแล้วที่สำคัญแกอย่าลืมนะว่าน้ากับแม่น่ะเลี้ยงเรามายังไง วิธีเนี้ยมันจะช่วยลดภาระให้แกนะน็อต
นะ งั้นน้าจะหาคนซื้อง่ายๆได้ยังไงครับ
แกไม่ต้องห่วงหรอกไอ้เรื่องคนซื้อน่ะน้าจัดการไว้แล้ว มีคนรอซื้อบ้านหลังนั้นแน่นอนถ้าเกิดว่าขายน่ะแกได้เงินชัวร์
ใครครับ
ก็น้องชายคนเล็กแกไงน็อตตอนนี้เขากำลังหาบ้านแต่งเมียพอดี ดีกว่าไปให้คนอื่นนะ
แล้วราคาอะไรครับตอนแรกกับพ่อแม่ของตองเขาซื้อไว้หนึ่งล้านสองแสน ตอนนี้ราคาบ้านเนี่ยมันพุ่งสูงขึ้นถึงสองล้านสามแสนแล้วนะครับถ้าจะขายตอนนี้ผมอยากได้ประมาณหนึ่งล้านแปดแสนนะครับ
ไม่ได้นะเขาสู้ได้เต็มที่แค่หนึ่งล้านเองแกแค่เตรียมเอกสารแล้วก็มาเซ็นทุกอย่างก็จบแล้วน็อต
โอเคครับ ไหนๆเรื่องมันก็มาถึงขนาดนี้แล้วผมคงไม่มีทางเลือก ก็ได้ครับ
ดีมากน็อต รีบจัดการเลยนะ ไม่เป็นไรนะพี่ ฉันกำลังหาวิธีช่วยพี่อยู่
พี่น็อต ตองไปยืมเงินจากที่บ้านมาแล้วนะคะ แล้วเมื่อกี้ตองจะไปจ่ายเงินที่โรงพยาบาลน่ะแต่พยาบาลก็บอกว่ามีคนจ่ายไปแล้วแล้วตอนที่ตองจะกลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าที่บ้านน่ะตองก็ไขกุญแจเข้าบ้านไม่ได้เลยอ่ะพี่เปลี่ยนกุญแจเหรอคะหรือว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ไหนๆตองก็รู้แล้วอ่ะงั้นพี่จะบอกให้ตองฟังนะ คือพี่ต้องขอโทษไว้ก่อนเลยเมื่อวานตองอ่ะไปยืมเงินที่บ้านตองช้าพี่ไม่มีทางเลือกพี่ก็เลยเอาบ้านไปขายในราคาที่ถูก
อะไรนะคะ ขายบ้าน พี่ขายบ้านไปได้ยังไงอะบ้านหลังนั้นอะพ่อแม่ตองเป็นคนซื้อให้นะทำไมพี่ถึงได้ขายโดยที่ไม่ถามตองก่อน
ตองพี่ไม่มีทางเลือกจริงๆ คือตอนนี้ตองก็รู้ไม่ใช่หรอว่าแม่พี่อ่ะเขาจำเป็นต้องใช้เงินด่วนเลย มันเป็นเพราะว่าตองต่างหากไปยืมเงินที่บ้านช้า พี่เลยต้องขายบ้านไปก่อนไง
พี่น็อต เรื่องขายบ้านมันไม่ใช่เรื่องเล็กเลยนะมันเป็นเรื่องใหญ่มากทำไมพี่ถึงไม่ถามตองก่อนแล้วขายบ้านไปแบบเนี้ยเราสองคนจะไปอยู่ที่ไหนอะ
จะให้พี่ไปถามหรือไปบอกตองทำไมอ่ะบอกไปตองก็ช่วยอะไรไม่ได้ถึงบอกไปอ่ะตองก็ไม่ยอมอยู่ดีเข้าใจปะ ตองอ่ะบีบบังคับให้พี่ต้องทำแบบนี้พี่ไม่มีทางเลือกจริงๆตอง
พี่นี่มันคิดถึงแต่ตัวเองจริงๆเลยนะพี่เคยคิดถึงลูกบ้างไหมขายบ้านไปแบบเนี้ยลูกจะไปอยู่ที่ไหนจะไปโรงเรียนยังไงพี่คิดถึงอนาคตลูกบ้างไหม
เรื่องเนี้ยพี่ไม่ต้องคิดอะไรมากหรอก เป็นเพราะว่าตองอ่ะต้องคิดหนักกว่าพี่แน่นอนถ้าตองอยากให้ลูกมีบ้านอยู่อ่ะตองก็กลับไปหาพ่อแม่ตองให้พวกเขาซื้อบ้านหลังใหม่ให้สิถ้าพวกเขาไม่ยอมเนี่ยตองก็พาลูกกลับไปเรียนที่บ้านนอกหรือบ้านเกิดของตองก็ได้ที่นั่นน่ะโรงเรียนมันก็ดีนะ
นี่พี่คิดอะไรอยู่ฮะ พี่ยังเห็นพ่อแม่พี่เป็นคนในครอบครัวเลยแล้วพี่เคยมองลูกเป็นคนในครอบครัวบ้างไหม แล้วแบบเนี้ยพี่ยังจะมีหน้ากลับไปบอกลูกไหมว่าพี่เป็นพ่อที่ดีอ่ะ พี่รีบไปเอาบ้านคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะก่อนที่ตองจะหมดความอดทนไปมากกว่านี้
ตองตองมาพูดอะไรตอนนี้มันก็สายเกินไปแล้วบ้านเนี่ยถูกขายไปในราคาหนึ่งล้านแล้วก็เซ็นสัญญาไปแล้วเรียบร้อยแล้วด้วยถ้าจะมายกเลิกตอนนี้ เราเองอะต้องจ่ายค่าปรับเป็นสองเท่าเลยนะมันไม่คุ้มหรอก
บ้านเนี่ยมันราคาตั้งสองล้านนะพี่ขายไปล้านเดียวเหรออย่างนี้พ่อแม่ตองขาดทุนมากเลยนะพี่น็อต
ก็ได้เงินมาตั้งหนึ่งล้านหากค่ารักษาค่าพักฟื้นของแม่พี่ยังเหลือเงินตั้งเจ็ดแสนห้าแล้วพี่ก็แบ่งเงินเอาไว้ให้น้องชายพี่ไอโอเป็นค่าสินสอดห้าแสนยังเหลือเงินอีกต้องสองแสนห้าตองก็เก็บไปสิ
อะไรนะ พี่พูดบ้าอะไรของพี่ฮะ นี่ทำไมเงินที่ได้จากการขายบ้านเนี่ยมันจะต้องเอาไปให้น้องชายพี่แต่งงานด้วยฮะเล่าจริงๆเนี่ย ตองว่าเอาบ้านน้องชายพี่ไปขายมันน่าจะเหมาะกว่านะไอ้บ้านนั้นเนี่ยพี่เป็นคนเอาเงินเดือนพี่ไปซื้อไม่ใช่หรือไงทำไมมันต้องเป็นบ้านเราด้วยอ่ะพี่น็อตพี่เคยเห็นตองกับลูกมีค่าในสายตาพี่บ้างไหม
ตองตองอย่าโกรธไปเลยนะถ้าเมื่อวานน่ะตองไปยืมเงินมาได้เร็วอ่ะพี่ก็คงไม่ต้องขายบ้านหรอกมันเป็นเพราะว่าตองเองนะหากช้า
นี่พี่เลิกพูดเอาดีเข้าตัวสักทีได้ไหม ที่ผ่านมาพี่ก็เอาเงินเดือนพี่ให้แม่เก็บตลอดแล้วพี่ได้อะไรบ้างแม่พี่เนี่ยเขาเอาเงินพี่ไปให้น้องตลอดแล้วไม่ว่าเขาจะอยากได้อะไรเขาไม่เคยขอน้องพี่เลยเขาขอพี่มาตลอดแม่พี่อ่ะเขาเข้าข้างน้องพี่ขนาดเนี้ยพี่ยังคิดอีกเหรอว่าตัวเองสำคัญนะฮะ
นี่ตองตองอย่ามาทำให้พี่กับแม่ทะเลาะกันนะเพราะยังไงพี่กับแม่เราสองคนรักกันดีและพี่ก็เป็นพี่ชายพี่ก็ต้องช่วยเหลือน้องมันเป็นเรื่องปกตินี่ ตองอ่ะแค่หาเรื่องโวยวายเพราะว่าตองไม่ชอบครอบครัวพี่ใช่ไหมล่ะ
พี่ฟังเอาไว้เลยนะ พี่ไปเอาบ้านคืนมาให้ได้ไม่งั้นตองจะแจ้งตำรวจ
นี่ตองขู่พี่เหรอ ในโฉนดอ่ะมันก็มีชื่อพี่เหมือนกันพี่เองก็มีสิทธิ์ตัดสินใจ ยังไงตอนนี้เงินก็อยู่ที่พี่แล้วงั้น เราจบไว้แค่นี้นะ
ดีถ้าพี่จะใจร้ายกับตองขนาดนี้ก็ได้ ต่อไปเนี่ยพี่ก็อย่าหาว่าตองใจร้ายกับพี่ก็แล้วกัน แล้วเดี๋ยวตองจะหาวิธีเอาทุกอย่างคืนมาเอง ฮัลโหลค่ะ ทนายนัทคะ ฉันรบกวนคุณเนี่ยช่วยดำเนินการฟ้องสามีฉันให้ถึงที่สุดด้วยนะคะ แล้วก็จัดการให้เต็มที่ได้เลยค่ะ
ฮัลโหลนะ คือตอนเนี้ยคือตองมาฟ้องหย่ากับผมแล้วอะตอนนี้ผมจะไปอยู่ที่ไหนอะเงินผมก็ให้แม่ให้น้าหมดแล้วด้วยอะ นะนะ นะนะนะผมยังพูดไม่จบนะนะ เอ้ย เอ้ย จะทำไงดีวิจะไปอยู่ไหนวะ
การช่วยคนอื่นจนเกินกำลัง สุดท้ายตัวเองก็จะไม่เหลืออะไร